สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันวะ
ข้าน้อยขอชาบูค่ะนางลิ้นจี่ วันนี้นะคะเรามากันกี่คนสองคน
สองคนแล้วก็ มีเพื่อน
มีแขกรับเชิญอีกสองคน
อีกสองคน
ตอนนี้กี่โมง
กี่โมงตอนนี้
2:30
ไม่ใช่2:30 53
เอาเหรอ
วันนี้เรา
ก็จะมากินชาบูกัน วันนี้เราไม่ได้ไปตะลุยที่ไหน
เพราะว่ามันติดโควิดอ่ะ ไม่กล้าไปที่ไหนไกลก็เลยมาที่ใกล้ๆงั้นเรา
ก็จะเข้าไปดูข้างในว่าเราจะกินอะไร เลือกเมนูนะคะ
เอาน้ำซุปอะไรธรรมดา
ธรรมดา
เอาธรรมดาค่ะ
เครื่องดื่ม refill ไหมครับ
refill refill ค่ะ refill ค่ะ no refill ค่ะ เอาเป๊ปซี่
นี่นะคะของ
refill นะคะ
ไปทำได้
จะมาโต๊ะตั้งไหนได้เลย
ค่ะ
ส่วนแม่จะถุงมือใส่ให้ด้วย
ส่วนถุงมือด้วยเหรอ ขอโทษ ก็อะไรนะ
อะไรนะคะ
ก็เราได้ไปเอาอาหารมาเรียบเอ้ยเอาพวกเนื้อพวกผักมาเรียบร้อยแล้วก่อนจะไปเอาเขาให้สวมถุงมือก่อน เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เนี่ยเราได้มาเยอะมากมันจะกินหมดหรือเปล่า
หมดค่ะ
งั้นเรามากินกันเลยดีกว่า มันบางมากเลยค่ะ บาปฉันยังหนัก กินกินไปเถอะค่ะ พอแล้วตาย ชาบูคือสิ่งที่ขาดไม่ได้
เขาให้เวลาเราเท่าไหร่
1 ชั่วโมงครึ่ง
อันนี้ต้องกิน
เราเพิ่งกินไป20 นาทีเราก็รู้สึกอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
อย่างเรารู้สึกว่ามันจืดๆเรากินไม่
กูขอน้ำปลา
ตอนนี้ก็
ปลาไหน
ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยกินไปประมาณ20 นาทีค่ะ เรามาดูกันว่าเราจะกินได้เยอะแค่ไหนกับงบเท่าไหร่นะหัวละเท่าไหร่
คนละ199
คนละ199บวกค่า refill
refill 39
เท่าไหร่ 39เป็น199บวก39เป็นเท่าไหร่
137
137ก็237
เออ
ไปกินกันเถอะ
ไม่ไหวแล้วค่ะจะกินต่อไม่ได้เราจะต้องกินให้หมดค่ะเอามาแล้วเดี๋ยวได้ของ
ไม่ไหวแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอ
เครื่องติดแล้ว เครื่องติดแล้ว
กูขับแบบนี้นะกูนึกถึงเอวลั่นปากกูเลย กูหัวเราะเรื่องกูเจ็บคอเลย ไม่ได้มันลงไปนอนขำกับพื้นเลยนะเว้ย เอวลั่น กูอยากได้คลิปวิดีโอกล้องไอ้นั่นมากเลยกล้องวงจรปิดอะเออ
มันจะปิด
กล้องวงจรตายนะคะไม่รู้ว่า กล้องวงจรที่มหาลัยใช้ได้หรือเปล่า
กูเห็นแล้วตาย
เกลียดแหละดูออก
มันเกินไปว่า มัน ครอบครัวเล็กถึงก็เลิกกันเลยวะ
ตอนผม
มึงเห็นข่าวแล้วนะเนี่ย
อย่าง
อะไรนะ
ข้าวให้
มันชื่ออะไรนะ ผู้หญิงอะ
ดูนะ
โดนัทเลิกอนันดาเพราะขวด
กลับมานี้ใช่ไหม อาถรรพ์ศาสตร์อะคิดว่าเพื่อนเป็นลิงมันไม่ใช่
เริ่ม
ไม่
กินแล้วก็แบบ ยังไปต่อไม่ได้ขอพักก่อนเรามาคุยเรื่อง
พักเบรก
อะไรดี
เรื่องความรักเหรอ
เรามาแชร์เรื่องความรักกันดีกว่าโอเคปะ
ตอนนี้โสดมา21 ปีแล้วค่ะ
แล้วใครนั่งข้างๆอ่ะ
พี่ชาย
พี่ชายเอาขี้เถ้าไปกินนะคะ
พี่ชายอะ
กินกินไปเถอะค่ะพี่ชาย ผอมยังไงเขาก็คิดว่าพี่เป็นแค่พี่น้อง
กูขำตั้งแต่สิ่งที่กูไปกินซูชิแล้วถ่ายติดคนเข้าวิน
<laughs> คนนั้น
แล้วมันก็ไม่เอาออกให้กูด้วย
ไก่มึงอะ ไม่ถ่ายอะไรไม่ถ่ายตุ่มเขาทำไม
อยากดูเรื่องเนี้ย ไม่ออกอากาศแล้วโดนแบน
ของโอป้ากูก็โดนแบน
อันนี้ไงที่มันโดนบูลลี่อ่ะที่มันบูลลี่เขาตอนนั้นอ่ะแล้วเปลี่ยนตัวนักแสดง
เคย แบบพวกมึงเคยเจอแบบความรักที่แบบ เลิกกับแฟนเก่าแล้วลืมไม่ได้แบบใช้เวลากี่ปีอะ
ปีหนึ่ง
ไม่ถึงกับเลิกไม่ถึงกับลืมขนาดนั้นอะ แต่ก็ยังแบบ
อย่างอะไรอวรไม่กล้าสู้หน้าเขาอย่างนี้ใช่ปะ
รับเป็นปีอะ
ก็สู้ได้ อย่าง
ฮะ รับเป็นปีอะรับหน่วยเป็นปีอะ
เห็นหน้าเขาก็ยังใจสั่น
คืออะไร
เขาเรียกว่า
หมายถึงแฟนเก่าไม่ใช่แฟนปัจจุบัน
ใจละ
ใช่ไง
ก็มันไง
เออก็จะถามแล้วว่ารับหน่วยเป็นปีเหรอ
คืออะไรอ่ะ
โบโบนับเป็นเดือนเลย
อืม คือคนคนนี้เขาก็เลิกปุ๊บเขาก็จะมีใหม่เลยไง
ถึงได้ถามมาว่าใช้หน่วยเป็นปีกันเองเหรอ
เลิกแล้วก็ ใช่
ไม่รู้หรอกว่าเขาแบบหล่อเลือกได้
อืมเมื่อก่อนโอปป้าตอนเนี้ย อบ
โอ้โห
พี่ชายค่ะเอาขี้เถ้าไปกินนะคะ
ตอนนี้ตรงมีแต่ผงไอ้ที่กินในที่เช่า
ดูสภาพหน้าทุกคน
คือหมดเวลาแล้วจ้า อิ่มไหมคะวันนี้
อิ่มมากเลยแบบ ดีนะที่กินหมดไม่งั้นงานเข้า
กลัวงานเข้าเลยนะ เพราะว่าเวลามันน้อยไปนิดนึงนะคะ
ดูไม่สบาย
ร้านเนี่ยแป๊บนึง
โอ้ยอิ่มจังเลยอ่ะ อิ่มแล้วอิ่ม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  วันนี้พวกเราก็ กินแบบ อิ่มมากๆเลยนะคะ
เต็มเวลา
ใช่1 ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมงครึ่ง
ราคาเท่าไหร่นะคะ
199 บาท
บวกค่าน้ำ refill 39 บาท
คุ้มไหม
คุ้มมาก แบบคล้ายๆบุฟเฟ่ต์เลยอ่ะ ต้องแบบอิ่มมาก อิ่ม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 สุดๆไปเลย
แล้วเราคุยกับลูกคุณลูก
ไหนลองคุยกับลูกดิ
ฮัลโหล
ลูกบอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วต้องการคนไป
โอเคถ้าวันนี้ EP นี้เราขอลากันไปก่อนนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จบ ได้ไหม
มิสแกรนด์นางลิ้นจี่
มิสแกรนด์ประชาอุทิศ 1 2 3 ย่อ
ว่าแล้ว